Tono&TheDust
โอ้ย
เออเลยครับ
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
ครับ
อะไรอ่ะนี่รวมอายุกันได้เท่าไหร่ เห็นเห็นมีแฟนคลับคุณแม่พาคุณลูกมาด้วยนะ
เออออกกำลังกายนิดนึงนิดนึง
อุ้ยนี่แค่เพลงแรกนะเราสองคนนี่ร้องบ้าคลั่งเลย
เออแดนกันเต็มที่เลยอ่ะพี่อุ้ยแล้วโบหายไปไหนอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
โบเหรอโบก็ไปทำสิ่งดีๆให้กับโตโน่และกับเดอะดัสไง
อ๋อเออ
ไปพาแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์มาให้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราชวนโตโน่
เออ อาจจะเซอร์ไพรส์ว่าไม่มีแขกรับเชิญก็ได้
เออว่ะ
งงงง
กำลังคิดอยู่เดี๋ยวว่าจะเป็นใครแขกเซอร์ไพรส์
เฮ้ยให้เขาแนะนำตัวกันหน่อยเดี๋ยวนะ
เออ
เออคนแรกเลยนี่พี่มาร์คหรือเปล่าคะ เฮ้ ตั้งตำแหน่งอะไร ตีกลองอ่าคิดว่าเพื่อนพี่เป็นกลองหน่อย
จะตีส่วนไหนก่อนดีคะ
จะใช้มือหรือเท้าตีก็ได้เอออนุญาต
อ่ะคนต่อไปคนหนึ่ง
คนต่อไป
ซันเดอร์ดันเล่นกีตาร์ครับ
คุณ
สวัสดีครับผมมิกเดอะดันเล่นเบสครับ
คุณ
ผมโตโน่ร้องนำครับ
ดูสิไม่เจอกันตั้งหลายปีกลิ่นตัวยังเหมือนเดิมเลย
ไม่แล้ววันนี้นุ่งสั้นมาด้วย
ไม่คือว่าตอนแรกบอกว่าจะมีเตะบอล
อ๋อ
จะมีเตะบอลผมก็เตรียมมาแล้วผมก็เข้าใจว่าพวกวงผมก็คงจะเหมือนกันกับผม
มี
แล้วเพื่อนเป็นไงล่ะดูสิ
ผมไม่คิดว่าเขาจะใส่มาแบบถ่าย เอ็ม วี เลยอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าจะพร้อมเตะบอลหรือเปล่าแต่ข้างในเขาอาจจะสั้นกว่าคุณก็ได้นะ
เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
ในเบรกหน้านั่นเองนะ
ข้างในสั้นแน่นอนครับผม มั่นใจว่าสั้น
แต่นี่คือ
ไม่ได้พูดถึงกางเกงนะ
ขนขา
คนขาเออนะฮะต้องบอกว่า Tono&TheDust เนี่ยเป็นบอยแบนด์ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าวงคุณว่าบอยแบนด์ใช่ไหม
ใช่ครับคือพวกเราค่อนข้าง
เดี๋ยวนะพัดก่อนนะเปิดรายการ
อ้าวเหรอยังไม่เปิดรายการอีกเหรอ ไม่จะจบรายการแล้ว
อ้าว เพราะฉะนั้นเราชวนทั้งแบรนด์เลยเปิดรายการพร้อมกัน
เอางี้บอกว่ารู้จักทั้งวงแล้วก็มาช่วยกันเปิดรายการ
นี่นะปากว่ามือถึง ปากว่ามือถึง
มือถึงตัวพี่ก็ได้
ปากว่างเลย
ไม่ต้องใช้มือก็ได้ใช้เท้าก็ได้
ชื่อรายการว่ามือถึงไม่ใช่เท้าถึง
ได้ครับ
อ้าวเหรอ
พร้อม อ่ะเย็ดเย็ดนำเข้า
อ่ะตอนนี้เรารู้จักกันทั้งวงแล้วมาเปิดรายการพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ใช
ได้
่
เอออากี้
ครับ
อ่ะก็วันนี้เราทำเป็นแฟนคลับใช่ไหมจริงๆเราต้องเป็นพิธีกรนะเออเพราะฉะนั้นขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากว่ามือถึง
โซนแซบซ่า
ครับ
วาไรตี้โซนแซบซ่า
ไม่เป็นไร อ๋อเหอะ
อะไรครับ
เปล่า
ไม่เป็นไรต่อต่อต่อ
ไม่เป็นไรอ่ะต่อต่ออ่ะเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ท่าโอ้โห ทำได้สามแปด
ผมก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วอยู่วงการมาสักสามปีผมก็อยากจะเปิดเผยตัวตนนะ
อ๋อ อย่าเลยเดี๋ยวพี่ไม่มีทางทำหากิน อ่ะอ่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้ว The Dust แล้วต้อง Tono นี่ถือว่าเป็นวงบอยแบนด์นะ พูดเต็มปากมั้ย
พูดได้ผมผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย
ว่า
ว่าพวกเราคือ
ไม่ได้แต่ภาพว่าเป็นบอยแบนด์ ศิลปินเธอดูหน้าเพื่อนๆก่อนว่าแอบพรูฟหรือเปล่าเมื่อกี้
อ้าวเขาเขามีสเต็ปขั้นเทพ
เออได้ข่าวว่าเต้นกันแบบว่ายับเลยดิ
เออ
ทู พี เอ็ม ก็ ทู พี เอ็ม เหอะเอ
เออ
อ
ต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยยังไงยังไงน้องหรือเปล่า ยังไงยังไงยังไงสเต็ปขั้นเทพนะ เออกางเกงไหวไหมดึงให้ไหม
จะดึงลงหรือจะดึงขึ้นคะ
ดึงลง อ้าวสเต็ปขั้นเทพจริงเหรอ
อะไรครับ
อ่ะลองดูสิ
ครับอันนี้เป็นท่าที่ที่ตั้มสอนมา
เออ
ตั้มสอนมาอันนี้เป็นท่าท่าใหม่ที่ตั้ม
โอเค
เอาไว้ใช้ในสงกรานต์
โอเค
ตั้มบอกว่า พี่แกทำเลยพี่
เอาไปเถอะ อ้าวคุณบอกเป็นท่าบอแป้งไง
ท่าแป้ง
อ๋อเวลาเหงื่อตกบอแป้ง
ถ้าซับมาอย่างนี้เออ
ตอนนี้ตัดออกไปเลยได้ไหมครับ ผมว่าอย่าทรมานพวกผมนะครับเราเราคุยกันเราคุยกันดีกว่าครับ
เออ
ครับ
แต่ท่าเมื่อกี้นี่แฟนคลับก็ฟินเนาะ
ตัดออกไปตัดออกไป
ไม่เป็นไรทีมงานอัพขึ้น YouTube เรียบร้อยแล้ว นี่มาถึงวง Tono and the Dust ตอนนี้คือเป็นศิลปินวงนะในนามวงแล้วนะครับ
ครับครับ ผม
มารวมตัวกันได้ยังไงเมื่อกี้เห็นอยู่ซุกซนกันมากแต่ละคนราวกับว่าสนิทกันมาก่อนแบบนานแล้วอะไรเงี้ย
คือว่าจริงๆรวมกันได้ประมาณ ครึ่งปีหกเดือน
อืมอืม
ครับคือคือว่าผมมีโอกาสได้ไป ตอนแรกเราอยู่กับ Exact เราทำเพลงกับ Exact ใช่ครับแต่ว่ามีโอกาสได้ไปเจอกับพี่ต่อแสนคมที่เป็น
อ่าใช่ใช่ แสนคมสมคิด
ใช่ครับที่เป็นหัวหน้าของทีไปเจอพี่เขาในลิฟต์
ครับ
ครับพี่เขาก็เลยเฮ้ย มันน่าไปทำเป็นล็อกนะแบบเจอเราครับ
เออโอ้แล้วเข้าทางชอบล็อกเลย
เราชอบล็อกอยู่แล้วเราก็บอกว่าจริงหรือเปล่าครับพี่อย่าพูดเล่นนะ
เออ
เราก็นึกว่าแบบเขาแบบแซวเล่นๆสรุปเขาไปคุยกับพี่บอย
อ๋อไปขอพี่บอยเลย
ใช่ครับบอกพี่บอยว่าอยากจะเอา Tono มาทำเพลงกับอาจี
พี่บอยก็แบบโล่งใจเลยอะ
ครับพี่บอยก็ก็คือไม่มีคำว่าลังเล
ก็โล่งใจอ่ะเออไปแล้วเออ
ไปซะพี่บอย
ไม่ใช่น้องชอบแนวร็อก
ไปซะ
เดี๋ยวชอบเดี๋ยวเราก็เลยให้
ให้ไปทางนี้เออ
ใช่เขาบอกว่า ครับจีถนัด
ถนัด
มานี้ก็เลยมาทำนี้ต่อโดยที่ ต้องทำเป็นวง
เออ
ก็เลยมีการรวมวงกันก็ต้องออดิชั่นวงขึ้นมาใหม่เหมือนกับออดิชั่นเดอะสตาร์
ครับ อ๋อคุณก็ผ่านการออดิชั่นมา
ใช่ครับ
เล่น
ซึ่งแต่ละคนรู้จักกันมาก่อนป่ะ อ๋อเป็นวงเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือวงใช้วง The Dust เลยป่ะตั้งแต่แรกเลยนะ
เออ
ชื่อชื่อไม่ได้ชื่อนี้
อ๋อ
เขาใช้ Basement ชื่อว่า Basement
อ๋อแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น The Dust ก็คือสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ผ่านการออดิชั่นมาคุณเป็นรุ่นพี่เขาเพราะคุณผ่านการออดิชั่น The Star หกมาคุณได้มีการสอนอะไรน้องๆรุ่นน้อง
ใช่ครับ ครับ ครับ นัดเขาตีห้า
แล้วทำไมตีห้า
ให้มันเช้าเหมือนเดอะสตาร์
แล้วก็
ให้มานั่งรอ
แล้วก็มาอยู่บ้านเดียวกัน
นั่งรอปุ๊บตีห้าปุ๊บแถวก็ยาวเลย ครับใช่เพราะว่าข้างๆเป็นข้าวมันไก่โกตี
ไม่ใช่ ก็คือมีออดิชั่นมาหลายคนกันลงวงใช่ไหม
เนี่ย ฉันจะรู้ไหมว่าเธอลงวงกันยังไงเนี่ย
เปล่าครับเราใช้วิธีการส่งคลิป
ส่งคลิป
ให้วงแต่ละวงเนี่ย ส่งคลิปมาผมพอผมเห็นคลิปของวงเนี้ย
วงเนี้ย
ก็เลยนัดมาเจอกันที่ห้องซ้อมแถว อาร์ ซี เอ ครับผมแล้วเราก็ไปเที่ยวกัน
ไปไปเล็ง
ผมพูดเล่น
อะไรเนี่ย
ผมพูดเล่นพอมาเจอที่อาร์
ก็มา
ซี เอ แถวนั้นมีห้องซ้อมครับ
ลอง ลองเข้าห้องซ้อมกัน
ก็เลยลองซ้อมด้วยกันดูครับแล้วก็ เออชอบ
รู้สึกเคมีเข้ากันได้
ใช่รู้สึกเคมีเข้ากันคือว่ามันมีมันมีความรู้สึกคล้ายๆกันคือคือผมไม่เก่ง
เธอเนี่ยนะไม่เก่ง
วงก็ ใช่ครับผมไม่เก่งผมร้องเพลงไม่เก่ง
ไม่จริง ลีลาของเธอนี่
โดยเฉพาะท่าซับแป้งเมื่อกี้ฉัน
คือว่า เมื่อเมื่อเมื่อก่อนห่วยมากคือแบบไปดูคลิปไปดูอะไรร้องเพี้ยนกระจายอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมมีความฝัน ผมอยากร้องเพลงร้องเพลงแล้วผมมีความสุข
อืม
แต่ผมไม่มีโอกาสตอนนั้น
จะบอกว่าคุณร้องเพลงมีความสุขพวกเราคนดูก็มีความสุขที่เห็นคุณร้องเพลงใช่ไหมฮะถ้าใช่ต้องปรบมือดังๆ
คุณเป็นคนที่มีความจริงใจในการนำเสนอชิ้นงาน
ครับเราเราก็ พอเราเห็นเราก็เลยรู้สึกว่า เมื่อก่อนเขาเป็นเหมือนกันคือเหมือนกันกับผมเลยเมื่อก่อนผมร้องในผับให้ไปเล่นฟรีตามงานผมก็ไปเล่นขอให้ได้ร้องเขาเหมือนกันเขาก็ขอให้ได้เล่นเหมือนกันไปประกวดตกรอบบ้างเข้ารอบบ้างก็แล้วแต่พวกเขา
อืม
แต่ว่ามันมีความเหมือนกันคือความอยากที่จะเล่น ก็เลยคิดว่า เอามาเอามาอยู่ด้วยกัน
รวมกันแล้วก็ทำงานด้วยกันดีกว่า
ใจรักตรงกัน
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องของของความสามารถอ่ะคนเรามันพัฒนากันได้มันเก่งกันได้แต่ในเรื่องของวิธีคิด
อืม
หรือความอยากจะเป็นอ่ะ
อะไรที่ตรงกัน
ใช่ครับมันมันมันหายาก
อืมที่ถามเพื่อนเนี่ยตอนที่เราได้รู้ว่าเราได้มีโอกาสมารวมวงกับพี่โตโน่เรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีๆนะ
ก็รู้สึก
เขานี่
รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาส
น้ำตาไหลไหมพี่ตอนนั้น
ซึ้งมากนะ
ซึ้งมา
แต่พอเจอตัวจริงแล้วก็
เป็นไง
ซึ้งกว่าเดิม
อยากจะลง
ซึ้งกว่าเดิมซึ้งกว่าเดิมซึ้งกว่าเดิมคุณล่ะ
ดีใจ ผมหมั่นไส้พี่มากเลยพูดจริงวันนี้ผมขอพูดหน่อย
ทำไมทำไม
ก็เวลาไปรายการไปวิทยุเขาจะทำเสียงหล่อ ผมไม่เข้าใจเขาจะทำทำไม เออทำไมพี่ทำไมต้องทำ
มันเป็นเสียงแบบนี้
ดูเรียบร้อยมากตัวจริงเรียบร้อยมากหลังไมค์อะไรเงี้ย
ก็เป็นคนที่ นิ่ง
นิ่งเหรอ
ครับ
นิ่งอะไรเมื่อกี้นี่เราก็รู้เห็นโหน
อันลิงครับ ไม่เขามีความเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า ในส่วนลึกแล้วมีความดิบอยู่
เออ
ดิบๆครับ
ดนตรีสนุกสนาน เป็นไงบ้าง
ตาหวานกันมาตั้งแต่
อย่ามองพี่อย่างนั้นอย่ามองพี่อย่างนั้น
เป็นเพลงแบบร็อกร็อกสไตล์ร็อก
รักไหม รู้สึกอบอุ่นไหมครับ
นี่ อยู่กับพี่เขาอบอุ่นอยู่กับฉันอุ่นกว่าเยอะ
ที่อยู่มาก่อนบางทีถึงกับร้อนเลย
ได้ไปฟอร์มทำแบน
ก็ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากครับ พอร่วมงานก็ ก็ตั้งแต่
พี่ฟิล์มหล่อ
อย่างวง The Dust เนี่ยทำงานนี้เราเป็นคนกำหนดทิศทางเพลงหรือว่า
คุยกันยังไง
เพลงวงกันอะไรกันยังไงบ้างใครช่วยกันคิดหรือว่าโตโน่เป็นหัวหน้าวง
คือจริงๆช่วยกันคิดหมดนะแต่ว่า พอดีมันโชคดีที่มาชอบ เราไปดันไปชอบร็อกที่เป็นแบบสมัยก่อน เราชอบใช่ครับเราชอบพวก
สมีวสาน
สมีวสานไฟไฟนอตเซเว่นเพลงที่บล็อกแบบตรงๆตรงๆใช่สมัยนี้เราก็ชอบ Big Ass ชอบบอดี้สแลมเราก็ชอบมันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราแต่ว่า เราก็มีแนวของเราเองเราชอบเป็นแนวแบบ เอ่อ alternative rock หรืออะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เพลงของพวกเราเรายังทำเองไม่ได้ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำเพลงส่ง ต้องผ่านผู้ใหญ่เหมือนกันด้วย
จะมีผู้ใหญ่แบบช่วยคิดด้วย
ครับตอนนี้ก็คือผู้ใหญ่เขาตีกรอบให้ เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีโอกาสทำเพลงใช่ครับใช่ใช่
ทำได้แน่นอน
แต่ไม่เป็นไรเราโยนโจทย์มาทุกคนก็ต้องตีความในแบบของตัวเอง
ใช่ครับก็คือผู้ใหญ่เขาจะให้มาให้เนื้อมาถ้าเกิดว่าเราเพลงนั้นเราไม่ได้คิดมาเองนะครับแต่ว่าให้เรามาทำทางด้านดนตรีในเวลาเล่น
ทีนี้เวลาทำงานกันเป็นทีมเนี่ยมันจะต้องมีความสนิทสนมกันจริงๆมันต้องไปใช้ชีวิตด้วยกันนะ
เขามีวิธีเขามีวิธีทำให้ทุกคนเนี่ยมาสนิทกันคือมีเกมมีการละลายพฤติกรรมอะไรอะอะไรอะอาบน้ำด้วยกันหรือเปล่า คนนี้จูแลนหรือเปล่าสนิทกัน
คิดอะไรคิดคิดอะไรคิดมาคิดเกมอะไรกันมา
ยังไงยังไง
มีวันหนึ่งที่เราซ้อมเสร็จครับแล้วก็ไปนั่งทานข้าวกัน ตอนนั้นก็เหนื่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังมีเหมือนกำแพงอยู่ที่เป็นแบบไม่กล้าพูดกันเช่นถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นครอบครัวจริงๆต้องคุย
เออแล้วมันจะต้องเม้นแบบเอ้ยแก
เฮ้ยพูดกันได้ตรงๆพูดกันได้ทุกเรื่องเออใครไม่พอใจอะไรยังไงมันพูดกันได้ผมก็เลย นึกเกมลูกผู้ชายขึ้นมา เกมลูกผู้ชายคือเป็นเกมที่ คือนี่ ไม่แล้วสมมุติว่าเรามีแก้วเรามีแก้วอยู่ข้างหน้า
เรามีแก้วอยู่
เอาแก้วเออ
อ่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มน้ำเปล่าสมมติเป็นนม
เออ เออ
ไปกินนมกัน
โอเคนมหนึ่งแก้ว
ใช่ครับก็ชนแก้ว
ชน
แล้วดื่มให้หมด
อ๋อ
ใครหมดแก้วก่อนก็วาง
เออ
ใครวางช้าสุด คนนั้นต้องโดนถามคำถาม ถามอะไรก็ได้สาบานเอาไว้ก่อนว่าถ้าโกหกต้องมีแช่งเอาไว้ห้ามโกหกแล้วไอ้สิ่งที่ถามเนี่ยต้องรู้เฉพาะในวงเท่านั้น
คือเก็บไว้ตรงนี้เลย
ครับถามคำถามอะไรก็ได้ห้ามโกรธห้ามโกรธกันห้ามโกหก
แท่งทาย มีแท่งทายไหมครับ
ยังครับ ตัวผมอะยัง
อ๋ออยาก
แต่พวกเขาผมไม่รู้
อยากใคร ใครเป็นคนที่โดนเยอะที่สุด
เออแบบวางแก้วช้าสุด
ดื่มโดนวางแก้วช้าสุด
ถ้าถ้าที่ผมไม่คาดคิด เป็นพี่ปุ่น
เออคุณ
คือตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมาพี่ปุ่นเป็นเหมือนกับ ก็เป็นแกนหลักของวงที่เป็นเป็นหัวหน้าเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่คิดจริงๆว่าคือแล้วเขาดูเรียบร้อยเขา
ช้าสุด
แสดงว่าเรารู้ความลับฝุ่นเยอะมากเลยอะ
ดู ใช่แต่ว่าเรา
เช่นอะไรอะ
เขาสัญญาไว้ไง
ตอนแรกผมผมสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปุ่นเขาเป็นร็อกไหม
เออ
ทำไมเขาดูเรียบร้อยจังแต่พอได้ได้ถามประวัติชีวิตของเขาแล้วสิ่งการกระทำของเขาผมใช้คำว่าการกระทำแล้วกัน
การกระทำ
ผมมั่นใจว่าเขาคือร็อก เขาคือ rock and roll จริง เขาคือ rock and roll เลยแหละ ครับผม
ครับผมมีเพลงเพลงหนึ่งนะชื่อว่าจะหยุดเวลาทำไม
คัดก่อนครับ ย้ายไมค์ค่ะ